โหลเธอ routine เช้านี้มาแล้วจ้า กินกล้วย กินกล้วยเสร็จก็ต้องกินน้ำต่อน้ำต้องกินเท่านี้ฮะเธอ ตามด้วยวิตามินจ้าแฮ่พี่นุชหนูกินน้ำหมดแล้ว
ตือคะเดี๋ยวนุชเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะ
เดี๋ยวหยุดพี่นุชต้องแยกขยะก่อนค่ะไหนมาดูที่มีอะไร ต้องแยกขยะก่อนเอาข้าว ไม่เทรวม ร่วมรักโลกค่ะ มาพี่นุชเดี๋ยวหนูจะสอนการแยก คนที่ดูอยู่นะคะทำตามดิฉันนะคะคุณ ถุงนี้เขาเรียกว่าถุงขยะม้วนสีดำนะคะ รุ่นรักโลก อันนี้ไม่ให้ทิ้งค่ะ อันนี้ไม่ใช่ขยะทั่วไปค่ะพี่นุชค่ะ อันนี้ของฉันไม่ต้องทิ้งค่ะ อันนี้เครื่องมือทำมาหากินอย่ายุ่งกับฉันพี่นุชนี้ขยะทั่วไปนะคะ ทิ้งค่ะ ขยะทั่วไปทิ้งทิ้งค่ะ ทิ้งค่ะ ทิ้งค่ะ อันนี้หนูก็จะเล็มใบไม้ทิ้งตัดอันนี้คือขยะทั่วไปนะคะ พี่ไว้นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูขอแวะขายของแป๊บหนึ่งนะคะ บ้านดิฉันมีถุงขยะ2แบบค่ะ แบบที่1ค่ะมาพี่นุชยื่นมา ถุงขยะม้วนสีดำนะคะ คุณรุ่นรักโลก Hero Eco Bag ค่ะใช้สำหรับขยะทั่วไปที่เมื่อกี้ดิฉันทำกับพี่นุชนะคะ ผลิตจากการนำเศษขยะพลาสติกจากบ่อขยะในไทยมาผ่านนวัตกรรมขยะรีไซเคิลไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะคุณและที่สำคัญคือนี่นะคะคุณค่ะถุงค่ะเหนียวมากเหนียวกว่าหนังดิฉันอีกค่ะคุณค่ะขยะหนักก็เอาอยู่จ้ะทนทานรับน้ำหนักได้ดี มีหลากหลายไซส์ให้เลือกนะจ๊ะนอกจากเราแยกขยะในการรักโลกแล้ว เธอถุงขยะนี้นะคะ ก็เป็นถุงรีไซเคิลเขาก็รักโลกเหมือนเราเหมือนกันจ้าถุงแบบที่2นะคะถุงขยะสีเขียวรักโลกแบบมาตรฐาน Hero Garbage Bag ใช้สำหรับใส่เศษอาหารก้นถุงตัดตรงเนื้อถุงเหนียวกว่าดิฉันเช่นกันค่ะคุณดึงได้ง่ายนะคะ คุณสะดวกค่ะคุณดูนี่นะคะ นี่คุณง่ายไหมคะ ขยะสีเขียวนี้นะจ๊ะเธอเป็นถุงรักโลกที่ทำมาจากพลาสติก HDPE เกรดดีมาก ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรืออยู่คอนโด ร้านค้าหรืออะไรก็ตามต้องมีติดไว้นะจ๊ะ มาพี่โน้ตเราเสกมาอ่ะ1 2 3 ปิ้งอ้าวอุ้ยเสกมาแล้ว <laughs> เธอเห็นไหมว่าฉันเสกได้ นี่คืออีกทริคหนึ่งของฉันนะจ๊ะเธอ นี่ค่ะ เอาถังขยะที่เป็นตะแกรงแล้วก็ใส่ถุงเขียวเข้าไปนะคะ เศษอาหารต้องเทลงไปในนี้นะจ๊ะ แต่ถุงนี้ใส่เข้าไปในน้องดำค่ะ อาหารก็ทิ้งเข้าไปในนี้ แล้วอันนี้ก็ใส่เข้าไปในนี้นะคะ ใครอะเอามาเก็บไว้ตั้งนานแล้วไม่กินนะใครอะพี่นุช
ก็คุณตือให้นุชเก็บไว้นี่ค่ะ
แล้วทำไมไม่เรียกหนูกินล่ะคะ แยกขยะเธอแยกกันเข้าไป จากข้าวสวยกลายเป็นข้าวต้มไปแล้วพี่โน้ตอ่ะขยะทั่วไปทิ้งเปลือกกล้วยที่เรากินเมื่อกี้นี่ค่ะ แล้วก็มัดอย่างนี้นะคะคุณนี่ค่ะ มัดค่ะคุณเศษอาหารให้ใส่ถุงเขียว ขยะทั่วไปให้ใส่ถุงดำ1 2 3มั่นใจใช้ฮีโร่เธอพูดตามฉันด้วยค่ะ ทุกคนที่ดู มั่นใจใช้ฮีโร่มั่นใจใช้ฮีโร่มั่นใจใช้ฮีโร่
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณตือเหนื่อย เดี๋ยวนุชเอาไปทิ้งค่ะ
มั่นใจใช้ฮีโร่มั่นใจใช้ฮีโร่ ย้ำอีกครั้งนะคะคุณ ไม่เทรวม ร่วมรักษ์โลก มั่นใจใช้ฮีโร่